สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้นะคะก็ รู้สึกยินดีมากๆเลยที่จะมาทำการ unbox พร้อมกับรีวิวกระเป๋าสตางค์ Celine นะคะ ที่สั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็คือจากเว็บไซต์ของ Celine โดยตรงค่ะ แล้วก็จะเรียกว่า unbox ก็คงไม่ถูกนัก เพราะว่าจริงๆมีการแกะกล่องมาแล้วนะคะ ทำคลิปรีวิวลงไปแล้วหนึ่งวันค่ะ มีผู้ดูอยู่สิบ สิบสองคน แล้วก็ทำการลบนะคะ แล้วก็วันนี้มาทำคลิปรีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่า เห็นที่อยู่เห็นเลขที่บัตรเครดิตนะคะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาที่ทำการลบไปแล้วเนี่ย ก็มีการแบบแสดงให้เห็นการเสียบบัตรเครดิตด้วยนะคะ แล้วก็ลืมระมัดระวังเลขที่บัตรเครดิตนะคะ ทำให้ต้องกลับมาทำคลิปแก้ก็คือคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนค่ะว่า รีวิวนี้นะคะ ก็ เป็นรีวิวครั้งแรก ถึงสาม สามเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะที่สั่งผ่านเว็บไซต์ของกระเป๋า โดยตรงนะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะสั่งกระเป๋าอื่นๆ ถ้าเราไม่ได้ไปช็อปเองเนี่ยก็จะผ่านคุณ เอส เอ นะคะ ทางช่องทาง ไลน์ค่ะ แต่สำหรับครั้งนี้นะคะ ก็คือลองกดสั่งจากเว็บไซต์นะคะ ซึ่ง ทราบมาทีหลังว่าส่งมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นการขนส่งทางอากาศนะคะ แต่ว่าบริษัท ดี เอช แอล นะคะ เป็นผู้จัดส่งให้อีกทอดหนึ่งค่ะ ซึ่ง ระยะเวลาในการจัดส่งนะคะ ก็สัปดาห์ หนึ่งเต็ม เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยสั่งซื้อในวันพฤหัส แล้วก็สัปดาห์นี้ได้ได้สินค้าในวันพุธนะคะ ข้อเสียของการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ก็คือว่าจะเห็นมาแบบนี้เลยค่ะ ก็คือว่าจะมีแค่กล่อง แล้วก็ถุงผ้าแล้วก็ตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็มีใบเสร็จนะคะ ก็จะไม่มีถุงกระดาษด้วยนะคะ ไหนๆเปิดแล้วก็จะเปิดให้ชมกันเลยนะคะ พร้อมกับ รีวิวไปด้วยนะคะ ก็คือ เป็นเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่สั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ เรื่องที่สองก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ จะ เป็นครั้งแรกที่รีวิวกระเป๋าสตางค์ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะทำเอ่อ YouTube มาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เคยรีวิวกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้กระเป๋าสตางค์ค่ะ โดยปกติอาจจะเก็บสตางค์โดยการที่ ใส่ถุงซิป พร้อมกับบัตรเครดิตก็ใส่ถุงซิปด้วยนะคะ ก็เลยแบบเอ่อถนัดแบบนั้น แล้วก็ไม่เคยใช้กระเป๋าสตางค์นะคะ สำหรับครั้งนี้ก็ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะใช้กระเป๋าสตางค์รวมทั้งทำคลิปรีวิวด้วยค่ะ สำหรับความพิเศษนะคะ คือครั้งแรกอีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ข้อที่สามก็คือว่า เป็นครั้งแรกในแบรนด์ Celine ด้วยค่ะ ก็กำลังจะแกะออกมาให้ชมกันนะคะ ก็ถ้าติดตามกันมานานก็จะเห็นเลยว่าโดยปกติกระเป๋าที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือของ Chanel มีหลุยบ้างนะคะ หลุยส์วิตตอง มี Christian Dior แล้วก็ Gucci นะคะ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ กดสั่งซื้อ Celine ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เขาก็มีช็อปอยู่ในประเทศไทยนะคะ มีทั้ง เคยไปไอคอนสยามนะคะ ช็อปตรงข้าม Gucci เลย แต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ห่างไกลอะค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าสั่ง เอ่อ ทางช่องทางออนไลน์ก็สะดวกดีนะคะ รวมทั้ง การจะสั่งผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยก็ต้องศึกษาข้อมูลก็คือ เอ่อ เว็บไซต์เนี่ยเชื่อถือได้อยู่แล้ว เพราะเป็นเว็บของ Celine นะคะ ระหว่างพูดก็จะแสดงให้เห็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้วยนะคะ แต่ว่าการศึกษาข้อมูลหมายความว่าเนื่องจากเราอ่ะไม่สามารถไปดูสินค้าด้วยตัวเองเนี่ย ก็เลยต้องแบบดูข้อมูลจาก YouTube หรือการรีวิวต่างๆนะคะ เพื่อพิจารณาหรือตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าอืมกระเป๋าเนี่ยเหมาะกับเราไหม เราควรจะซื้อมาใช้หรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เปิดเข้ามาข้างในนะคะ สำหรับกระเป๋าข้างในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสามพับนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ที่ดูจาก เว็บไซต์อ่ะคิดว่าจะใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่พอเห็น ของจริงแล้วเนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็ใบเล็กแต่ว่าค่อนข้างมีความหนาค่ะ สามารถใส่บัตรเครดิตได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมด หก ช่องนะคะ แล้วก็ใส่ธนบัตร ได้ หนึ่ง ช่อง แล้วลองทดลองดูแล้วก็สามารถใส่ได้เต็มที่ถึง สิบ สิบ ใบนะคะ สำหรับธนบัตรนะคะ ก็กำลังพอดีค่ะ คือถ้ามากกว่านี้อาจจะทำให้กระเป๋าบวมเกินไปนะคะ แล้วก็ช่องใส่เศษสตางค์ ซึ่งในช่องใส่เศษสตางค์นั้นก็สามารถใส่ credit card ได้นะคะ สำหรับผู้ที่แบบมีบัตรเครดิตเยอะๆนะคะ แต่โดยส่วนตัวก็คิดว่าจะใส่เศษสตางค์ ซึ่งเศษสตางค์ก็ มีไม่เยอะนะคะ ก็ ช่องเนี่ยค่อนข้างแบบหนา ถ้าจะใส่เยอะก็ใส่ได้ แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยจะพกเศษสตางค์ด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไหนๆรีวิวแล้วก็จะรีวิวเรื่องการใส่ธนบัตร แล้วก็ใส่การ์ดให้ชมกันด้วยนะคะ ซึ่งได้เตรียมมาแล้วค่ะ ทีนี้เนี่ย จะบอกว่าช่องสำหรับใส่การ์ดอะค่อนข้างแน่นมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยยังใหม่อยู่ ก็อาจจะใส่ไม่ครบทุกช่องนะคะ ให้เห็นว่าประมาณว่าใส่ไปแล้วเนี่ยจะประมาณไหนแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ใส่สองใบค่ะ ช่องที่สามค่อนข้างแน่นนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่นะคะ โดยส่วนตัวก็จะมีบัตรเครดิตรวมทั้งบัตรประชาชนนะคะ ที่เป็นลักษณะจะต้องใส่ช่องนี้ประมาณหกใบนะคะ โดยส่วนตัว ดังนั้นเนี่ย คิดว่าสำหรับตัวเองเนี่ย กระเป๋าสตางค์ขนาดนี้ค่ะ เพียงพอสำหรับตัวเอง มากๆเลยนะคะ ขออนุญาตดึงอันนี้ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกการ์ดหนึ่งพิเศษสำหรับใส่ช่องนี้นะคะ ตอนนี้ใส่การ์ดให้ชมสามช่องนะคะ จริงๆใส่ช่องนี้ก็ได้อีกช่องหนึ่งค่ะ เอ่อ ช่องนี้ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบ บวม ก็เลยไม่ใส่นะคะ ใส่ธนบัตรได้ วันนี้เหลือหกใบแล้ว เมื่อวานลองใส่แล้วก็ทำคลิปรีวิวอ่ะ ใส่ได้ถึงสิบใบนะคะ อันนี้ลองทดลองที่หกใบ แล้วก็เครดิตการ์ด สามใบนะคะ แต่จริงๆเมื่อวานทดลองคือเครดิตการ์ดสี่ใบ ธนบัตรสิบใบ ก็คือว่ายังติดกระดุมได้ดีอยู่และยังแน่นอยู่นะคะ คือถ้าใส่เยอะกว่านี้อาจจะทำให้กระเป๋าบวม แล้วก็ไม่สวยได้ค่ะ ยังติด พลาสติกอยู่ค่ะ แล้วก็การ ทดลองในข้อถัดไปก็คือนี่เลย เราก็เตรียมสายโซ่นะคะ ซึ่งมากับกล่องลิปสติกของ Christian Dior ค่ะ แล้วก็ มี การ์ดนะคะ ที่จะนำมาร้อยกับห่วงโซ่ค่ะ นี่นะ สำหรับการ์ดแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะคะ ก็ใบละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เลือกที่มีห่วงแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเกี่ยวกับสายโซ่พอดี คืออย่าให้สายโซ่มาเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แบบกระเป๋าเกิดรอยกดทับได้นะคะ คือให้ห่างการ์ดน่าจะดีกว่าค่ะ สำหรับ ราคานะคะที่ซื้อระหว่างแกะสายโซ่ค่ะ ราคาที่ซื้อก็ เอ่อ เป็นราคาที่ปรับขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าราคาเก่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ซึ่ง ปรับขึ้นมา สองพัน บาทค่ะ สำหรับสายโซ่ คือถ้าสมมติไม่มีกล่องเครื่องสำอาง กล่องใส่ลิปสติกของ Dior นะคะ ก็สามารถซื้อสายโซ่ได้จากร้านเดียวกันที่ ขายบัตรก็ได้นะคะ หรือว่าร้านอื่นๆนะคะ เพราะว่าลักษณะสายโซ่ก็จะคล้ายๆกัน แต่สำหรับชิ้นนี้นะคะ รู้สึกว่าเข้ากับ buckle หรือ อะไหล่ด้านหน้านะคะ ฮาร์ดแวร์ด้านหน้ามากๆค่ะ หาช่อง หาช่องไม่เจอ รู้สึกว่าแบบสองบัตรอะใน แผ่นเดียวกันเนี่ย รู้สึกว่าก็เริ่มแน่นแล้วนะคะ รู้สึกสงสารกระเป๋า ขอเอาออกหนึ่งชิ้นก่อน หนึ่งบัตรก่อนนะคะ แล้วก็ให้เหลือแบบนี้ จากนั้นก็ อย่างนี้นะคะ ที่บอกว่าให้มีห่วงแบบนี้ด้วย เพราะว่าเขาอ่ะจะได้แบบพ้นจาก ขอบของกระเป๋าออกไปนะคะ ก็คือไม่มาร้อยกับ รูที่การ์ดโดยตรงนะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เวลาปิดน่ะก็จะมีช่องว่างอยู่นะคะ ทำให้ จะไม่เกิดรอยกดทับ แล้วก็โซ่เนี่ยไม่ทำให้หนาจนเกินไป คือถ้าสมมติว่าเราอ่ะเอาโซ่เข้าไปคล้องในนี้นะคะ แบบที่เขาทำทำกันโดยที่ไม่ใช้บัตรเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเกิดรอยกดทับได้นะคะ แล้วก็ ใช้พื้นที่ ใช้ ความยาวของโซ่ไปด้านในของกระเป๋าด้วยนะคะ ทำให้สายโซ่เนี่ยอาจจะแบบ cross body ไม่สวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา cross body ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ลองสะพายข้างให้ชมกันนะคะ ก็รู้สึกว่ากระเป๋ามีความน่ารักขึ้นค่ะ เมื่อร้อยสายแล้วก็สะพายข้างค่ะ ขออภัยที่ยังอยู่ในชุดนอนนะคะ แล้วก็ลองสะพายแบบ cross body ค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าสายสะพายอ่ะเขาไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ก็เหมาะที่จะ cross body กระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้ากระเป๋าใบเล็กแล้วแบบเอ่อตำแหน่งของการ cross body อยู่สักตรงช่วงสะโพกเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า อ่า ไม่พอดีหรือว่าไม่เข้ากันค่ะ แต่ว่ากระเป๋าใบเล็กๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่า cross แล้วอยู่ในช่วงเอวเนี่ย ก็จะรู้สึกถึงความทะมัดทะแมงแล้วก็ความเหมาะสมนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะสรุปข้อดีข้อเสียของกระเป๋าสตางค์Celine ใบนี้นะคะ เอ่อ ข้อดีก่อนนะคะ ก็คือว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีสัมภาระเท่าที่ตะกี้บอกไปก็คือว่าเครดิตการ์ดสักไม่เกินหกใบ แล้วก็ อ่า ธนบัตรไม่เกินสิบใบนะคะ แล้วก็มีช่องใส่เหรียญด้วยเนี่ย และสามารถแบบ อ่า ใส่สายสะพายทำเป็นกระเป๋าใบเล็ก cross body ได้เนี่ย ก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะสำหรับใบนี้ โดยเฉพาะกระเป๋าเขาเป็นหนังแคนวาสอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความคงทนค่ะ ส่วนด้านในนะคะ เป็นหนังเรียบที่แบบว่าดูแล้วเนี่ย ถ้าโดน ขีดข่วนจากเล็บจากการใช้งานเนี่ยก็อาจจะเป็นรอยได้ค่ะ ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ รวมทั้งอะไหล่ที่ อยู่ด้านหน้าของกระเป๋าด้วยนะคะ ก็คือสวยแล้วก็บ่งบอกความเป็น Celine ด้วยนะคะ นี่คือข้อดีนะคะ สำหรับข้อดีนั้นน่ะก็เกี่ยวข้องกับต้องมีแบบสายสะพายที่มาใช้ด้วยกันได้นะคะ สำหรับท่านที่ไม่มีกระเป๋า Dior นะคะ ก็สามารถซื้อสายเนี้ยได้นะคะ สายชิ้นเนี้ยก็ เอ่อ ความยาวอยู่ที่ประมาณ ร้อยเซนติเมตรนะคะ เวลาสั่งซื้อก็จะได้เลือกถูก ก็จะได้ในระดับที่เหมาะสมค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ สำหรับตัวเองเนี่ย ข้อเสียที่เห็นได้ชัดก็คือว่าการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ก็จะไม่มีถุงกระดาษมาให้นะคะ มีเพียงแค่กล่อง ถุงผ้าสีดำนะคะ แล้วก็แค่ใบเสร็จเท่านั้นไม่มี ถุงกระดาษนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อเสีย อืม ส่วนความหนาของกระเป๋า โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่า อ่า มีความหนาอยู่นะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนตัวเป็นคนไม่ถนัดใช้กระเป๋าสตางค์อะค่ะ ก็ เอ่อ ก็เลยจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าช่องใส่การ์ดอะเขาค่อนข้างแน่น แล้วแบบเวลาจะหยิบ credit card ใช้งานแล้วต้องเสียเวลาในการกดเสียบเข้าเสียบออกอ่ะ ก็จะจะรู้สึกว่าไม่ถนัดแล้วก็จะทำให้ไม่อยากใช้กระเป๋าสตางค์ไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งค่ะ ตอนนี้คาดเดาว่าเป็นเพราะกระเป๋าเขายังใหม่มากก็เลยอาจจะทำให้ เอ่อช่องใส่การ์ดยังแน่นอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะคิดว่าน่าจะ เอ่อรีวิวในทุกๆมิติ ไม่แน่ใจว่าจะแบบว่าครบหรือเปล่านะคะ แต่ก็ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเอ่อเวลาจะซื้อของโดยเฉพาะของที่ตัวเองยังไม่เคยใช้อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็จะพยายามหารีวิวนะคะ เท่าที่หาเนี่ยเห็นได้ชัดว่ากระเป๋าใบนี้นะคะได้รับความนิยมทาง เกาหลีนะคะ ส่วนไทยนั้นก็จะมีคลิปรีวิวอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม คลิปเท่านั้นนะคะ ก็เลยคาดหวังว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราซื้อกระเป๋าใบนี้มาก็จะทำคลิปรีวิวเพิ่มอีกหนึ่งคลิป เพื่อให้ท่านที่ผ่านเข้ามานะคะเอ่อพิจารณาหรือตัดสินใจซื้อ จะได้ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ